เยอร์เกน คล็อปตอบชัดแอนดรูโรเบิร์ตสันแข้งจอมบุกลิเวอร์พูลผ่าไหล่พัก 3 เดือนคาดชวดบู๊17 เกม หลังจากแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมบุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลมีอาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรกในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกนัดที่สกอตแลนด์บุกไปแพ้สเปน 0-2 เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว และไม่ได้ลงช่วยทัพวิกกี้ในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้ให้กับฝรั่งเศส 1-4 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ล่าสุดเยอร์เกน คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่าแอนดรูโรเบิร์ตสันจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดไหล่ซึ่งคาดว่าจะทำให้เขาต้องพักยาวจนสิ้นสุดปี 2023 เจอกันอีกทีมกราคม 2024 คล็อประบุว่า การตัดสินใจของเราคือการผ่าตัดมีโอกาสเล็กน้อยที่เราสามารถลองได้โดยไม่ต้องผ่าแต่หลังจากพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเกือบทุกคนแล้วดูเหมือนว่าการผ่าตัดจะดีที่สุดในระยะยาว นั่นหมายความว่าเขาจะหายไปสักระยะผมไม่รู้ว่าต้องนานแค่ไหนแต่การผ่าตัดไหล่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหายกลับมา จากประสบการณ์ของผมคุณสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้ค่อนข้างเร็วแต่ยังเล่นกับลูกฟุตบอลไม่ได้เพราะต้องระวังเกี่ยวกับการเข้าปะทะด้วยดังนั้นเขาจะหายไปสักพัก เหตุนี้ทำให้แอนดรูโรเบิร์ตสันน่าจะพลาดลงเล่นให้ลิเวอร์พูลรวมทุกรายการประมาณ 17 เกม สำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมเยอร์เกนคล็อปมีคิวนำทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่มีชอนไดเทรนเนอร์ชาวอังกฤษกุมบังเหียนในวันที่ 21 ตุลาคม 2566 เวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย